กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวต่ายพี่น้อง บุ้ยผู้เสริมสวยกันว่าฉันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่ะลูก
ใกล้สิฮอดยามสิเพิ่นมื้อเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
บ่ร้อยเอาทูใส่
พากันกิน ตำกล้วยพี่น้อง
เล็กมันจะบ่เปลือง
แล้วก็กินข้าว
อย่างเลยพี่น้องแซ่บเยี่ยม
นะ
อุ้ยแอปเป็นแอปพี่น้อง
เมียงแวน บ่ได้ถ่ายรูป
แล้วหอม
แอปเซเว่น <laughs> ว้าวยังไม่ได้จบ โอ้ อ๋อเจ้าพี่น้องเอ้ย
น้ำลูกที่หมดงาน
มื้อนี้บ่าวต่ายก็มีข่าวดีเลยพี่น้องเอ้ย
เอาดีไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสื้อผ้าเองไม่ถามกับป้าป้าว่า
ข่าวดียังก็มาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย
อีกแล้วลุ้นอีกแล้ว
ให้ลุ้นซะก่อนพี่น้อง
ข่าวดียังบ่ต่าย เจะไผ่เลย นะ
ข่าวดีซื้ออันนี้ให้ป้าป้าก็ไปถามว่า
ปั้นไหนพลทงพลทง
เอาเลยก็ไม่ทำเป็นเด็กน้อยปั้นขนม
ปั้นไหนพลทงพลทงพี่น้อง เมื่อฝากลูกฝากหลานพี่น้องเอ้ย
วันในดองที่นี่ฝากขนมเมื่อหายเลยนะ
ของที่ระลึก
โอ้ยขนาดไปกับซื้อไม่แม่
มันแจ้งอยู่ว่าทางนั้น
ได้อยู่ได้อยู่ห่างแดดซอง
มาทางนี้บอกไป
มันแจ้งเขาหา
เปลี่ยนมุมก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยโอ้โห
เปลี่ยนมาทางนี้ก็ยังงามคือเก่า
บ่ว่าดอกพี่น้องเอ้ยคันถ่ายคนงาม มุมนี้ก็งามเนาะพี่น้อง
ย่อแบบนี้ชื่อเลย
อันใส่หมวกก็เลยพี่น้องว่าคือว่ารักค่าเรื่องต่อไปมุ่งอยู่ก็แม่เตรียมสิเมื่อแล้วนี่พี่น้อง
แมน
แม่เขาก็เลยกลับไว้
เห็นบ่เพิ่นดูความเรียบร้อยพี่น้องแอปใส่แว่นอยู่พี่น้องเอ้ย พากันกบหน้ากบตากันจังเลยนะ <laughs> อุ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิมาบอกข่าวดีก่อนพี่น้องเอ้ย
ตั้งครับ
อุ้ย เบิ่ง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  นี่เฮาก็สิมาบอกว่า มีข่าวดีหยังพี่น้อง
แล้วว่าไกลไปบนจากกล่องนะครับ
เออเออโอเค
ครับสวัสดีพี่น้อง คือว่ามีผู้ใหญ่ใจดีพี่น้อง ทางประเทศนอก เพิ่นฝากเงินมาอยู่ 13,000 บาทพี่น้อง ให้บ่าวต่ายไปซื้อตู้เย็น แล้วก็ ให้น้องหนัก 2,000 บาทพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เบิ่งบ่าวต่ายจะเอาเงินให้น้องหนักก่อนพี่น้องเอ้ย นี่
ใจดีพี่น้องเอ้ย
2,000 บาท อุ้ยพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายกะ ไปซื้อตู้เย็นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้มาส่งพี่น้อง
แม่นเอาไปสั่งตู้เย็นมาแล้วแต่เพิ่นยังบ่ได้ทันส่งเนาะ
นี่ จำนวนอยู่ 10,500
11,500บ่
บ่ 10,000 กับ 500 แม่น
10,500 ตู้เย็นนะ
แรกๆนะ
ซอง
แรกๆนะหมื่นเอ็ดหมื่นหนึ่งกับ1,100นะ แต่เพิ่นลดให้
แบบสองสั้นเนาะ
แม่น
แบบในเฮือนน้องนัดนั่นแหละทาเบิ่งพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังจะมาส่งเนาะ
โดย
ทาเบิ่งไปเลยแล้วเฮาก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่เมตตาแหละเนาะแล้วก็บ่าวตาแล้วก็น้องนัดเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อให้เป็นเศรษฐีพันล้านเด้อ บุญค้ำนำสู่เนาะเฮ็ดหยังก็ให้มีแต่เงินแต่ทองเด้อ
บ่าวต่ายก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตา และก็เบิ่งแยงบ่าวต่าย เฮ็ดหยังทำหยังก็ขอให้ราบรื่นในหน้าที่การงานเด้อ ให้มีแต่เงินแต่คำให้ร่ำให้รวยเด้อ อย่าได้ช่วยจักเทื่อสาธุ
แม่ถ้าเบิ่ง
สาธุ
ตอนที่ว่าตู้เย็นมาเนาะพี่น้องเนาะรอเบิ่งต่อไปเลยตอนนี้ก็ได้
นี่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นก็มาส่งแล้วตู้เย็นพี่น้อง
เตรียมไปหามซอยบ่าวตายเลย ออกจากดีไป บ่าวตายกำลังสิไปหามตู้เย็นซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นสิถอยกันตูดมันเข้ามาบ่ได้เลย ถอยๆเข้ามา เย้มาแล้วพี่น้องบ่าวต่ายมีข่าวดีอีกแล้วน้องนัดเป็นตากล้องให้คือเก่าพี่น้องเอ้ย พอแล้วพอแล้วพอ เปิดท้ายเลยจ้า นี่กำลังจะเอาตู้ลงพี่น้องเอ้ยอันนี้เจ้าของเพิ่นมาส่งเนาะ ตู้เย็น ใหญ่ๆแบบเป็นเฮือนน้องนัดอะไรพี่น้อง <laughs> ยูทูบเบอร์ เฮือนนี่ก็ยูทูบเบอร์ขึ้นแล้ว <laughs> เพิ่นว่ายูทูบเบอร์เบิดครอบครัวนะเพิ่นน่ะเฮือนเฮาน่ะแม่นนะพี่น้อง นี่ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อแม่คนสวยหลายๆเด้อ แม่คนสวยแล้วก็คนใจดีเนาะหลายๆเนาะที่เมตตาเพิ่นเคยเมตตาเฮาซื้ออัน ตู้เย็นบ่เนาะให้เฮาเนาะเฮาก็ลืมน่าสิเป็นตู้เย็นนั่นแหละ แล้วเพิ่นก็มาซื้อให้บ่าวต่ายก็ขอบคุณแม่คนสวยหลายๆเพิ่นอยู่ทางเยอรมันพู้นแหละเนาะ
ใจตามเพิ่น มาเด้อมาเด้อ ใจตามเพิ่นแฮง
บากใหญ่เปิดไส้ไปเลย
ใหญ่สูงเลยพี่น้องเลยสูงยาวกว่า
แกะเปิดไส้ไปเลย ซ้ำในเฮือนเฮาล่ะสาว
แม่นบ่เฮ้ย ตามกันเลย
ซ้ำกันในเฮือนเฮา
รู้สึก
ก็ประมาณหลักหมื่นแหละแต่บ่ฮู้ว่าหมื่นเท่าใดเฮาก็ลืม ประมาณ11,500หรือ800นี่แหละของเฮา อาจจะสิออกบ่ไปเลย
สิขอติดรถผู้ข่านี่แหละเมื่อนะ
พี่น้อง
บ่ทางทางลูกทางเธอแข็งหมดเด้
ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเนาะที่เมตตาบ่าวต่าย
ขอขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่ซอยเหลือแล้วก็เมตตาบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง
แม
เพิ่น่ฝากเงินมาให้บ่าวต่ายซื้อตู้เย็น
น
ให้เป็นร่ำคนรวยเด้อให้มีแต่เงินแต่คำแต่ต่อไปนี้ให้ พระนางพระเจ้าก็ให้หายให้มีแต่เงินแต่คำเงินไหลนองทองไหลเข่าเด้อกระเป๋าเจ้าให้เรือเด้อผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
สาธ
แม
ส
ุพี่น้อง
่น
าธุ
ปิด
สาธุ
ด้วยปิดด้วย โทษพี่น้องเอ้ยเฮาสิให้เบิ่งคักๆซะก่อนเนาะ
แบบนี้
สนีแบบในเฮือนเฮาเนาะ
แบบนี้มา
สีเด้สีกับแป๊ะๆเลย
นี่แหละ
ป้าถูวิวมาเห็นแหละเขามาเบิ่งดูน้องวิว
งาม น้องบิวเข้ามาเข้ามาเข้ามาเบิ่ง
ป้า
ป้า
น้องบิวอย่าลืมเด้อแม่มาให้ได้กินน้ำเย็น
ไปดีป้าลูก
เฟ้ยน้องบิวเจ้าใครเบิ่งดูหั่นคืออยู่ในตารางเฮือนจะบ่ พูน โอ้ทั้งเทิงอีก
เครื่องนี้จ้า
ว้าวงามๆ
พี่น้องเอาน้องบิวอย่าเอาเขาไปอยู่ในอะไร
<laughs> น้องบิวมาถนาต้องได้กินน้ำเย็นเด้อ หายน้ำเย็นเข้าไว้เลย ป้าโทแก๊สกับบักใหญ่ๆ
น้องวิวลูกมันลูกนี้น้องวิวดีใจ ลูกฮอดแก๊สดูจีว่ายังเป็นลูกตู้เย็น
ไปยืนด้วยน้องบิว โธ่ดีใจแห้งเลยเนาะได้ตู้เย็นบักใหญ่ น้อยนักเด้อสิมีคนได้นะเนาะ
ป้าหาเมื่อเฮาอีก
ท้องไปอาศัยยัง
<laughs> ของเฮามีแหละสนี้ของเฮามีแหละปล่อยไว้เพิ่นซะ
จะหามเมื่ออีก
เฮาก็คันบ่มีผู้ใหญ่ใจดีเฮาก็บ่ได้
เฮ้ย หามก็หามเมื่อเตงซะเฮ้ย
มีแต่แม่น้องแก้มบุ๋มนั่นแหละตู้เย็นเพิ่นบ่มีแบบนี้มีแต่แบบในตารางคือของเฮือนนั้นยายนั่นแหละแม่น้องแก้มบุ๋มเจ้ายังบ่ทันสมัยเด้อเจ้านะเด้อ
ประธานสมัยกับข่อยยังบ่มีเงิน
เก็บเงินเจ้าน่ะเก็บเงินไปซื้อเอา
โดย
ถ้าเจ้าอยากได้แบบนี้วะ
แม่นคันเจ้าอยากได้แบบนี้เจ้าต้องเก็บเงิน
โดยโดยโดย
จักเดือนแล้วบ่ฮู้แหละ
ป้าถูกเป็นปี2
ราคาก็เป็นหมื่น
ปีก็ยังบ่ได้ดอกแม่น้องแก้มบุ๋มดีใจ
ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น
บ่จักแนวสิเว้าเด้อพี่น้อง
บ่วางขมัดมานี่เลย วางขมัดมันเท่ากับรถเขา
แม่นแม่น
บ่เป็นหยัง
สงสัยอยู่
มันเท่ากับรถเขาเจ้าเขาเจ้าหามขึ้นมานี่
อืม ก็อยากบุ่มๆหน่อยจักหน่อยก็สร้างมัน
ยังน้อง
แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง
มันบ่ได้เป็นหยังเนาะได้ส่ำนี้ก็ดีใจสุดๆแหละ
เห็ดลูกอีกเทื่อหนึ่ง
ใส่น้องลิงไปทางไหนน้องลิง
น้องไปเอางัว
โอ้น้องลิงมาน้องลิงสิตกใจอยู่ดอกเนาะ
แม่น
อ้าเถอะ
เพิ่นก็ ดีใจเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเพิ่นเด้อพี่น้องขอขอบคุณเพิ่นอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยดีใจแฮงพี่น้อง
แม่น แม่แม่คนสวยทางเยอรมันเนาะ
แม่น
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อแม่เอ้ย ให้มีแต่สุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
อ้ายายย่างเลาะอยู่พี่น้องเบิ่งทางหน้าแล้วมาเบิ่งทางหลัง
เลาะๆเบิ่งก่อน
เบิ่งทางหลังแล้วมาเบิ่งทางหน้า
ให้ ช่วยเหลือบ่าวต่ายเมตตาครอบครัวบ่าวต่ายก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ให้เงินไหลนองทองไหลเข้ากระเป๋าเจ้า อยู่สุยามเด้อ
ยาม
ให้มีแต่เงินแต่คำเฮ็ดหยังกะเนาะให้ได้แต่เงินแต่คำเฮ็ดบ่พอได้ก็ให้ได้เฮ็ดบ่พอมีก็ให้มีเด้อ
เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านพุ่นเลยเด้อสาธุ โดยสาธุ
เพิ่นใจบุญก็สมเพิ่นใจบุญแหละเนาะบุญที่เพิ่นทำก็ให้มันโฮมเข้าหาเพิ่นนั่นแหละเนาะ
ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ย
ก็อันเบิดอันในบ้านโตก็หมื่นจังว่าสิบ่มีคือของยายเนาะ
จักแล้ว
ยายว่าไปเฮือนไผก็คือมีแต่โตน้อยๆของยายคือมีโตใหญ่กว่าหมู่เนาะ
<laughs> อ้าเธอเพิ่นดีใจแล้วรักษาดีๆเด้อ รักษาดีๆหั้นแหละ
จักหน่อยว่า อันมาเปิดให้แม่แน่ น้องบิวว่าแม่ว่าพูดเลย
บ่แม่นว่าสิหาจับก้านเปิดเด้อบ่มีก้านสิมาจับให้เปิดขึ้นในนี่ได้ต้องนี่แล้วได้
นี่ จึ๊บนี่
แม่นต้องจึ๊บนี่แล้วก็นี่เปิดข้างก็ได้คันตัวนี้นะ ตัวนี้ก็ได้คือกันแต่ว่าเปิดตัวนี้ อ้าโถงามๆกล้องกับเอาไว้อยู่อัน ล่างก็ได้ แม่นมันจังบ่หก อ้าโธ่พี่น้องเอ้ย
ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ยยายเพิ่นก็แยงอยู่บ้านนี้
เอ้เธอ
บ่จักมันแนวสิเด็ดพี่น้องเอ้ย
บ่จักก่อนแน่สิไขบ่จักก่อนแน่สิเฮ็ดกับตายเมื่อบ้านน้องนัดเกี่ยวคนเก่าเกี่ยวเก่าสิว่า
<laughs>
น้องลิงน้องบิวอ่ะมาเปิดให้แม่แน่จ้ะว่า
แม่ขายอยู่ดอกเนาะ <laughs> ขายอยู่ดอกเนาะเฮือนกับประตูประต่างก็แล้วเนาะ
แม่
แล้วว่าคนบ่อยู่กับเครื่องของอิหยังเขาไปเก็บมาไว้ในเนาะ
แม่นอันอยู่ไว้เอ้ยก็บ่ห่วงบ่ใหญ่ปานใด
ก็ยังดีโอ้ยดีใจนำ แม่นแม่นแม่น
ถ้าว่าเฮือนเฮาบ่ดีเลยสิได้คืดอยู่หั่นแหละนอนอยู่ก็สิบ่เป็นทุกข์แหละบ่ได้เป็นหลับเป็นตื่นแหละ
แม่ แม่ น สุมเจ้าเป็นคนดีเฮ้ยนี่อันแบบว่าจิตใจดีจิตใจบุญ กับผลบุญที่ซุมเจ้าทำมาแล้วเพิ่นก็เลยมาตอบแทนนะก็เลยมีผู้ใหญ่ใจดีเห็นเฮาแบบนี้เด้ถ้าเฮาบ่มีบุญวาสนาเฮาก็บ่ได้ปานนี้
สาธุ แม่
อันนี้คือบุญเก่าเนาะ ที่ทำก็เลยมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเอ็นดูสงสาร
ก็ บ่แม่นสิมีแต่น้องนัดเว้าแต่ก็หลายๆคนที่อยู่ในบ้านนี่มีผู้เฒ่าผู้ใหญ่
แม่น แม่น
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เคยว่าว่ายายสุกน่ะจะทำบุญหยังน้อจะได้พ้นทุกข์พ้นยากว่า
ก็อัน แบบว่า คนแบบว่าที่เจ้าถูกยากมากก็เจ้าใส่กรรมของเจ้าเอง และตอนนี้ก็
แม่น พ้นทุกข์พ้นยากเลยเนาะเพิ่นว่าโอ้ยสาธุให้ยาย
บุญผลบุญของเจ้าแบบว่าก็เลยมีผู้ใหญ่ใจดีเห็น แม่น
พ้นทุกข์พ้นยากซะ
แม่น
ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นเด้อ
จบ
แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง
แล้วก็มาให้กำลังใจเนาะขอบคุณห่ลายๆเด้อ
แม น ซอยชมซอยเชียร์บ่าวต่าย ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อ
เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเนาะมีแต่เงินแต่ทองแหละ
แม่
พี่น้องคลิปนี้ก็สมาพักควรแล้วนะพี่น้องเราก็จะได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปสบายดีพี่น้อง
ยายหนบงามอะไรไม่ย่ออีกเอาไหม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 อยากเห็น
สบายดี
<laughs>